วันนี้นะคะเราจะมาทดลองประสิทธิภาพของเทคโนโลยี Micronization ของผลิตภัณฑ์ Aviance Vitality Omega 3 Plus เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมถึง 5 แหล่งน้ำมันที่ดีที่สุดต่อหัวใจและสมองนะคะมีทั้งน้ำมันปลาแซลมอน ที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 นะน้ำมันจมูกข้าวสาลีน้ำมันโรสแมรี่น้ำมันกระเทียมแล้วก็วิตามินอ e ธรรมชาติเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำมันปลายี่ห้ออื่นแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของโอเมก้า 3 Plus จะเหนือกว่ายังไงอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีแก้วใส 2 อันนะคะ เตรียมใส่น้ำธรรมดาเอาไว้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของโอเมก้า 3 Plus แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของน้ำมันปลายี่ห้ออื่นที่มีขายตามท้องตลาดโดยทั่วไปแล้วก็จะมีเข็มกลัดเอาไว้เจาะ ผลิตภัณฑ์ของน้ำมันปลานะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยว่าเอาน้ำมันปลายี่ห้ออื่นนะคะมาก่อนขนาดใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะแล้วเราก็ลองเจาะดู นะคะลองเจาะดูบีบใส่เข้าไปในน้ำเปล่าธรรมดา ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยน้ำกับน้ำมันเนี่ยจะมีการแยกตัวกันอย่างชัดเจนเหมือนเวลาที่คุณรับประทานน้ำมันปลายี่ห้ออื่นเข้าไปเนี่ยคุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่าน้ำมันปลาเนี่ยจะเข้าไปมีการย่อยโดยเอนไซม์ของร่างกายและดูดซึมเข้าไปใช้ได้จริงนะคะจะเห็นลักษณะของละอองน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ กระจายตัวลอยอยู่บนผิวหน้าก็เหมือนเวลาที่คุณรับประทานเข้าไปมันก็ลอยเกาะอย่างเงี้ยอยู่ในลำไส้ของคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองผลิตภัณฑ์ของ Aviance Omega 3 Plus กันด้วยเทคโนโลยีนะคะของ Micronization บีบใส่ลงไปค่ะบีบให้หมดนะคะเท่าๆกันเลยในตอนนี้ จะเห็นนะคะว่าแม้น้ำมันนะคะของ Aviance Omega 3 Plus เนี่ยจะบรรจุน้ำมันถึง 5 น้ำมันที่มีคุณภาพเนี่ยก็สามารถที่จะ กระจายตัวเริ่มกระจายตัวแล้วเดี๋ยวเรามาลองคนนะคะโดยใช้แท่งแก้วหรือตะเกียบก็ได้ค่ะคนดูเปรียบเสมือนเวลาที่รับประทานเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะย่อยนะคะมีการบีบรัดตัวของทั้งลำไส้เข้าไปจนถึงบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นเนี่ย เราก็จะพบนะคะสังเกตได้เลยทันทีเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายมือเนี่ยโอเมก้า 3 Plus เนี่ยนะคะจะมีการกระจายตัวได้ดีในน้ำโดยทำเป็นละอองน้ำมันขนาดเล็กนะคะเราไปตรวจสอบมาแล้วนะคะผ่านการทดสอบที่สถาบันวิจัยและพัฒนาองค์การเภสัชกรรมนะคะพบเลยว่ากระจายตัวได้เล็กมากนะคะเล็กมากถึง 16 ไมครอนซึ่งเล็กกว่าขนาดน้ำมันปลาทั่วไปเนี่ยถึง 3 เท่าเลยน้ำมันปลาทั่วไปเนี่ยเวลาเราไปทดสอบก็คือ 40 ไมครอนนะคะจึงการันตีได้เลยว่าเวลารับประทานไปแล้วเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีโดยไม่ต้องผ่านการย่อยไขมันโดยเอนไซม์ในลำไส้เล็กนอกจากนี้ก็ยังหอมด้วยนะคะได้กลิ่นเลยว่าเป็นน้ำมันผิวส้มธรรมชาตินะคะแต่ว่าอีกยี่ห้อหนึ่งจะเป็นกลิ่นน้ำมันปลาเห็นไหมคะจะสังเกตเลยว่าโอเมก้า 3 Plus ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น ละอองน้ำมันที่เล็กมากๆนะคะนี่ขนาดเราทดลองในน้ำธรรมดาแต่ยี่ห้ออื่นเนี่ยด้านขวามือเนี่ยจะเป็น ละอองน้ำมันที่ใหญ่และยังลอยตัวแยกชั้นอย่างชัดเจนด้านบนจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นละอองน้ำมันที่ใหญ่
เรามาดูอีกครั้งนะคะภาพ
เป็นวงกว้างๆเลยเนี่ยเวลาที่เรารับประทานเข้าไป พวกน้ำมันขนาดใหญ่เนี่ยก็ดูดซึมยาก ก็จะเห็นผลทางสุขภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะช้า แต่ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Aviance Omega 3 Plus ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จดสิทธิบัตรนะคะที่ประเทศออสเตรเลีย Micronization เนี่ยเล็กกว่าน้ำมันยี่ห้ออื่นถึง 3 เท่านะคะสังเกตว่าละอองน้ำมันเนี่ยเล็กมากกระจายตัว เพราะฉะนั้นรับประทานไปแล้วเนี่ยก็จะดูดซึมได้ทันที แล้วก็ทำให้สุขภาพหัวใจและสมองเนี่ยนะคะดีขึ้นได้เลยทันที วันนี้ก็ขอแนะนำให้ทดลองรับประทานเลยนะคะ วันละ 1 เม็ดหลังอาหาร แค่นี้ก็ช่วยดูแลสุขภาพและหัวใจกับผลิตภัณฑ์ Aviance Vitality Omega 3 Plus